ประเพณีส่ง ข้าว ส่งข้าว ไปฮอดปู่ย่าตาทวดพู้นล่ะหมู่ตายไปแล้วไปก่อนหมู่เพิ่นตายไปแล้วนั่นล่ะ
ที่เพิ่นล่วงลับไปแล้ว อ๋อ
เพิ่นว่าบ่ให้ขาดสาย
อืม
ก็เลย ต่อมาต่อมาฮอดลูกฮอดหลานนั่นล่ะ
อืม เพิ่นจั่งสิได้กินข้าวกินน้ำแม่นบ่
เออจั่งสิได้กินข้าวกินน้ำ แจกข้าวห่อข้าวสากข้าวหยัง ก็ไป เอาไป วัดไปเคนหลวงพ่อ แล้วอั่นเพิ่น
อืม
แม่
นั่นว่า
ห้องหนูมี
หมู่อั่น อิหยังเพิ่นก็ปล่อยมาหมดฮอดมื้อบุญข้าวสากเพิ่นว่า
อ๋อ
ผีพ่อผีแม่ตั้งแต่ตายไปตั้งแต่มื้อหึงเป็นญาติก็ดีอยู่
ว่าไง มาเอามากินข้าวสากมากิน
เออมาเก็บข้าวสากมาเอาข้าวสาก หมู่ตายไปแล้วเป็นญาติก็
เรียนเอาของมึงในกระต๊อ นะกระต๊อ
สร้างบ่เป็นญาติก็สร้างให้มาเอาไปกินนำกันเบิดให้มัน
อื ม
หม้อนรกหม้อขังหมดเนาะ
อืม
พระเพิ่นเทศน์เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
อืม อัน ประมาณเดือนใด
เดือน 10มื้อ15ค่ำ
จักค่ำ 15 ค่ำเดือนเก้าติ
กันยา เดือนกันยาดิ
เดือนเก้า
เดือน 10เออเดือน 10 เดือน
เดือน10 เดือน10ผู้เฒ่าโบราณแต่ว่าคันแม่นตามเดือนอีหลีเป็นเดือนกันยา
เออเดือนกันยานั่นล่ะเดือน10
สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุขุสุคนมื้อนี้นะคะสิพาพี่น้องไปยามยาค่ะ เป็นบุญประจำปีของ ภาคอีสานเฮาเนาะค่ะ อุปกรณ์ไปยามยาในนี่มีหยังแหน่ว่าติค่ะพี่น้องมีข้าวสารค่ะมีพลูมีหมากแล้วมีบักนาวค่ะแล้วแต่เฮาสิเอาหยังใส่เนาะค่ะเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปยามยากันเลยเด้อค่ะ ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่คือเอาเก่ายามยา
หลาสิไปยามยากับไผลูก
กับแม่
กับไผอีก
กับน้องกับบดี
ไปย่างไปเลยลูกนี่ย่างไปเฮียน ไปเดินไปเลยค่ะ เดินไปเลยนี่เฮียนหลังนี้ละไป ไปเอาให้ เพื่อนลูก
เอาเขามีพูดหรือเปล่า เอาไปไหน ไป
นี่
เย้
นี่ค่ะพี่น้องมายามยาเพิ่นก็สิเอาของเอาหยังให้อลิถือเอาน้ำยา
เอาแม่
เอา นี่ล่ะพี่น้องว่าหัน หลังแรกยามยาก็ได้กล้วยกับสีดาค่ะกับเงินเล็กน้อย ผู้ละ20 บาทค่ะเป็นขนบธรรมเนียมแต่สมัยโบราณมานะคะเพิ่นก็
แม่สีตามใครวันนี้
คุณล่ะค่ะ
แม่ตาม
ไว้มื้อใดหั่น
นั่นต้นมะขาม นี่ตำกกเสาแล้วลูก ย่า คือว่าจ้าล่ะ ขอบคุณค่ะหรือยังขอบคุณค่ะคุณยายคุณย่าเร็วขอบคุณค่ะ อยาก เออ ยืนถ่ายอยู่หั่นล่ะลูก ขอบคุณค่ะน้ำ ขอบคุณค่ะ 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 หลังสุดท้ายแล้วพี่น้องยามยามมื้อนี้ของมื้อนี้ ฮอดแล้วค่ะเฮียนยา ยาจัน
ย่าจัน
ไปยังเอาให้ยาจันไป
โอ้ อันนี้
เออให้น้องย่างโลดลูกอันนี้มายืน กล้วยเป็นหยังก่อน ก็เอาไงจ้าเอาน้ำยาก่อน จ้า นี่นะพี่น้องยามแล้วหลังสุดท้ายพอดี
แม่ล้างอีกตัวหนึ่ง
อืม
ล้างอีกตัวหนึ่งสิ
เออปล่อยลูกเอามือออกเลย ไป
แม่
ไปเอาไปให้ยาเฒ่าไป
งัดเขาล้างให้อีกแล้ว มันบ่เต็ม
ยังกว่า
อันนี้มันบ่เต็มเขา มันหน่อยหลักเลยเอามาให้อีกละเลยขนมได้ดิกบ
เอาแนวอยู่แนวกินนี่แล้ว เอาใส่ก็ได้
บักนาวหลายหลายตัวเลยเด้บักนาวมา
อันนี้ที่ซื้อที่นี่ทงนี่
นาวเต็ม เด้อยู่เรือนเก็บบ่ได้ซื้อ หลายบักคักเลย
ที่ต้น
ให้ทุกเรือนเลยแม่น3-4ต้นอยู่ทุ่งนาอีกบักหลายเป็น 10
ที่ โอ้ โอ้ย ขนมยังบ่หลาเงินมันหมดแล้ว ขนมก็สิหมดตัวขนมก็ซื้อถุงหนึ่ง
ร้อนค่ะร้อนจ้าน้ำยาเถาแล้วอาจ้า จ้าก็ลูก จ้า
เก่งเก่ง
จ้า
เอาให้
จ้า เราบ่เอา
ให้อ้ายแล้วกัน
อ้ายเอา
เอาแม่
เก่งเก่ง
เอา เอา
นี่แหละค่ะพี่น้องหลังจากไปยามยามาแล้วจากเฮียนลูกยกขึ้นก็ได้หาเฮียนค่ะ เรียบร้อยก็ได้สิได้ของประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็ได้เงินเป็น นั่นผู้เฒ่าให้เด็กน้อยไปซื้อขนมนะคะ
นี่นะ
นี่แหละค่ะนักเลยค่ะ นี่แหละค่ะเด็กน้อย
นะ
นี่ค่ะพี่น้องอัน เป็นเงินที่เด็กน้อยไปยามยาได้ว่าหันเนาะค่ะมีจักบาทนับเบิ่งกันนะลูกเอานับเบิ่งอ่ะเดี๋ยวเราเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้พี่ลูกเลี้ยงไว้ทางนี้ อันนี้พี่น้อง
สอง
เป็นเงินจักบาทลูกอยู่นี่
60
160ค่ะ
160ค่ะ
หนูไปยามยาหนูได้เงินมากับน้องได้
ได้ยินมากกับน้อง
สอง 160 บาทค่ะ
160บาทค่ะ
พี่น้องเงินพาเด็กน้อยไปยามยาสิได้เงินจักบาทเดี๋ยวมานับเบิ่งเด้อค่ะว่าได้จักบาท นี่จักบาทร่วมกัน 5 6 โอ้630 บาทเหรียญบาทนี่มาแต่ไสบุ630 บาทพี่น้องนี่นะคะยามยาสองมื้อค่ะเมื่อวานกับมื้อนี้